เราเราขยับ วันนี้นะครับได้พาน้องๆมาอีกที่หนึ่งมาแล้วนะครับ เขาจะเจริญเติบโตได้เนี่ยเขาต้องการอะไรบ้าง หนึ่ง ขยะที่เรา ทิ้งกันอยู่ที่บ้านที่เราเกิดอยู่ที่บ้านเราทำยังไงบ้างใคร เดี๋ยวนู้นไปไหน กำแพงแสนกำแพงแสนกำแพงแสนก็เต็มแล้วไปไหนต่อถ้าเกิดเราไม่จัดการเนี่ยเราจะมีทิ้งที่ที่เพิ่มอีกไหมครับ ไม่มีไหม เราก็จะสมุดวางไว้ก่อน ไป มากนะนะครับโดยทั่วไปแล้วจะถ้าเป็นขยะชุมชนจริงๆเนี่ยย่อยง่ายกว่ากัน
หั่นเป็นชิ้นครับ
หั่นเป็นชิ้นแต่ย่อยง่ายกว่าใช่ไหมใครจะใครเช้า ไม่หิวเลยเนาะ
แม่ไปไหน
เกิดจากความร้อนที่เกิดมาจากการ
ปุ๋ยของเราเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้แล้วนะคะเราก็จะใช้หลักการนี้แต่ว่าอีกประการหนึ่งก็สามของขยะที่เราใส่ไปนะคะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ขุดมันออกมาพอเราปุ๋ยเนี่ยเราเอาไปใช้ทำอะไรคะ
ธาตุอาหารที่พืชมีความจำเป็น จะต้องใช้ในการเจริญเติบโต
งับเลยอ่ะ ก็มึงจะเวลามึงโดนกิน โอเคอีกลูกไหมครับพี่พอแล้ว